สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม
เป็นไงบ้าง
่ตายแล้ว
อุ้ยหน้าเหมือนหน้าคุ้นๆนะ
สวัสดีค่ะชื่อโมนิก้านะคะจากค่าย White Music ค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับวันนี้
โมนิก้าอ๋อวันนี้โมนิก้าก็ happy นะคะโมก็อยู่ที่คอนเสิร์ต The Greatest Song of Fame กำลังจะเล่นในอีก 15 นาที
เอ้ยเหมือนเมื่อกี้พูดไปแล้วเรา
พูดได้อีกพูดได้อีกหลายรอบนะคะวันนี้เรานี่ไม่พอ
อ่ะสามค่ะ
มีน้องๆนะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
แนะนำตัวด้วยแนะนำตัวก่อน
3 2 1สวัสดีค่ะ ชื่อปริมนะคะ
อ่ะเราไป
<laughs> ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาในคอนเสิร์ตนี้
ถูก แต่ละเรื่องยังอีก
เรา
ร้องกี่เพลงร้องกี่เพลง
ร้อง3เพลงแล้วก็มีเพลงรวม1เพลงเป็นเพลงสุดท้ายนะคะ แต่เราไม่บอกเพราะว่าเราจะไม่
ใช่ใช่ใช่
spoil
ถูกเฮ้ยที่ spoil ไปเยอะแล้วอะ
spoil ได้เลย spoil ได้เลย spoil
เอาเหรอ spoil ได้เลยค่ะ ก็จะมีเพลงอยากหยุดเวลาที่ร้องกับพี่ปนัดดานะคะ แล้วก็จะมีเพลงเพราะมีเธอเป็นเพลงกลุ่มนะคะ แล้วก็อีกเพลงนึงเป็นเพลงรุ้งกินน้ำ
รุ้งกินน้ำ
ไว้
ร้องกันหมดเลยค่ะ
เซอร์ไพรส์มากตื่นเต้นเลยนะ
ใช่ค่ะเพลงนี้ตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะ
โชว์อลังการเขาบอกว่า
ขนาดนี้ยังตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้น
โชว์อลังการล้านแปดมาก
สุดๆ
สลิงมาเลยค่ะ
ใช่พี่โมนิก้านี่คือลงมาจากสลิงแล้วก็หมุนตัวอีก3รอบ
เดี๋ยวก่อน ก็คิดดูว่าศิลปิน30คนมันต้องเบอร์ไหนอะขนาดวันนี้ขวัญไม่ได้มาสัมภาษณ์ขวัญแต่ดีกว่าสวัสดีค่ะแนะนำตัวมาหนึ่งนับไป
เออโอเค
สวัสดีค่ะ
แค่นั้นแค่นั้นสวัสดีค่ะแค่นั้น
ชื่อเสียงเรียงนามอะไรเอ่ยมา
ขวัญใจนะคะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเป็นไงตื่นเต้นไหม
วันนี้ตื่นเต้นมาก
มาร่วมงานกับพี่
พี่โมอยู่
โบนี่
พี่โมนิก้านะคะ
นี่เอง
วันนี้รู้สึกแบบดีใจมาก ตื่นเต้นมาก แล้วก็ชอบรัก energy โมนิก้า พี่โมนิก้ามาก
อย่าเพิ่งอวยพี่อวยงานก่อน
เออ
ๆโอเค โอเค
เราล่ะเราต้องเริ่มการอวยงานก่อนละ
ดู
ไม่เกี่ยวกับเราได้เลยผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ
เอ้าแล้วไม่เกี่ยวกับงานละเอ้
ไม่เกี่ยว
งานเลย
ยอ้าววันนี้เรา
โอเค
เออ
ชิลละ
เออ
วันนี้เป็นไงบ้างคะกินข้าวกล่องอร่อยไหมเอาแค่นี้ดีกว่า
วันนี้กินข้าวไป2กล่อง
เหมือนกันอร่อยเวอร์
คือมันเลิศเลิศมาก
มันจุ
เป็น feel panic เป็น feel panic
คือที่สุด คือทำ
ที่
หน่อย
ถึงมาก
ไปหามาต่อได้เลยมา
ชอบ
อ้ามหนูก็ถือไม้ไปเลยลูกเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายงานของตัวเองละ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยมีคามัสมาด้วยอ่ะ
ค่ะ
ไปเลยเชิญสัมภาษณ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเลย
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ฟอนค่ะ ฟอนคาร่าค่ะ
เออ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างสัมภาษณ์ได้เลยค่ะทำไมเป็นไง
เป็น
วันนี้
บ้างคะ
พิธีกรให้หน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
<laughs> วันนี้เป็นไงบ้างเหรอคะ วันนี้หนาวค่ะ ถ้าอันนี้ไม่ใช่ชุดจริง ๆนะคะ ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วค่ะ เหมือนโดนแช่แข็งอยู่
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้
ต้องใส่ 120 ค่ะ
ว้า
เพราะเราต้องพร้อมเกินไปก่อน
ว
<laughs> เพราะขึ้นเวทีมันจะหล่น
คนสับด้วยคนสับสับด้วยคนสับสับด้วย
อ่ะ อันนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์คะ
วันนี้พร้อมประมาณเท่ากัน 120 ค่ะ
120เหรอคะ
ใช่ เพราะว่า อยู่บนเวทีมันจะได้พอดี
อ่า
จะได้พอดี
ฝากได้เลยค่ะก่อนไหน่
อา
อย่าลืมดูก่อนฝากได้เลยค่ะ
อย่าลืมมาดูนะคะ คอนเสิร์ต The Greatest
Of Fame ค่ะ
เออ
นี่เราไปทักทายคนนู้นดีกว่านู่นเอาอีกแล้วเขาโดนอีกแล้วนะคะ
พูดอีกแล้ว
คนนี้มีนามว่า
สวีดัสสวัสดีฮะนี่ไม่อยู่ไหนอะ
มาอยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่
สวีดัสสวัสดีสวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคฮะ วันนี้ก็สนุกมากนะครับอ๋อยังไม่เล่นเรายังไม่เล่น
เราสนุกมากเพราะ
สนุกไว้ก่อนเพราะรู้ว่ามันจะสนุกอยู่แล้วนี่ไงคือวันนี้คือคิดว่าคนน่าจะมาเยอะมากครับผมว่าไงฮะ
วันนี้เป่าคุณแดงนะคะ
พี่จะไปเติมก่อนค่ะ ต้องไปเติมอีก
โอเคทุกคนอุ๊ยเดี๋ยวอยากได้พูดรวมนิดนึงค่ะ
ไปอยู่รวมกัน
เราถือ
อ้าวหนูต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อเป็นแบบว่า
อ๋อ
ไม่ไหน
เออเลิศ
คำเดียวที่จะให้อยากให้พูดก็คือ
พี่เอกเลิศมาก
ฟังนะ ครูเอกกี้สอนเต้นบนส้นสูง แค่นี้พอ
ว้าว
3 2 1 ครูเอกกี้สอนเต้นบนส้นสูง yes โอเค three เราด้วยเราด้วย
มันจะเต้นเลยแบบ
ไม่
โอเค
เราต้องอยู่นี่ฉันอยู่นี่ปิดเอง
ได้ไหม
เสื้อขาว
ครูเอกกี้เลยนะ
ครูเอก
ครบไหมคะ
สอนเต้นบนส้นสูง
ถ้างั้นท่านอ่ะถอยหน่อยถอยหน่อย
คลิก
ครับครับอ่ะซ้อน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 
We got the clap. We got
เก็บหมดไหมคะเก็บหมดไหมโอเค
ไม่หมดหรอ
อ่ะซ้อนซ้อนอีกซ้อนอีก
ให้ดูใช่ไหม
โอเค
Yes.
โอเค พวกเรา 3 2 1 ครูเอกกี้สอนเต้นบนส้นสูง ดีมาก ขอเฟซอีกรอบหนึ่งขอแบบ เออ ขอเฟซนี่นะเออ
เดี๋ยวเข้าไปซูมให้ทีละ
ได้ โอเค มา ชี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 มาโอเค 3 2 1 ครูเอกกี้สอนเต้น
เราไม่ได้จะแค่คลิกหรอ
ยาวเลย ยาวเลย
เริ่มใหม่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 
ไปคัดยาวเลย เอาใหม่
วัน
ขอ fierce ขอ fierce
โอเค
ไป 3 2 1 ครูเอกกี้สอนเต้นบนส้นสูง ดีค่ะ ดี posture ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ ดี ดี อีกรอบหนึ่ง5 4 3 2 คลิก คลิกสองคลิก คลิกสามคลิก ดีทำอย่างนี้เปิ๊บเสกทีหนึ่งแล้วขึ้นมา ดีมาก อุ้ยขามัดเลิศนะ ขอบคุณมากทุกคน เออ
ถ้าว่ามันทำถึงเหรอ
ทำถึง
สิ